ตัวต่อไปนะครับเป็นกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ากล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงจะใช้กระจกเว้าแทนเลนส์นูนนะครับอ่าก็คือข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบหักเหแสงนะครับ เมื่อกี้เราจะใช้เลนส์นูนนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสะท้อนแสงนะครับ เราจะเปลี่ยนเลนส์มาเป็นเลนส์เว้าเห็นไหมครับ ตัวเลนส์ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดปากกาแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลนส์เว้านะครับ หรือกระจกเว้านะนะครับ ตรงนี้ อ่าครูขออภัยเป็นกระจกเว้านะ ไม่ใช่เลนส์เว้านะครับ ครูพูดผิดเมื่อกี้นะครับ ต่อไปอ่ากล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงนะครับ มีปัญหาเรื่องความคลาดสีน้อยกว่าแบบหักเหแสงนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นกระจกนั่นแหละนักเรียนนะครับ แต่ว่า อ่าตัวเวลาเราจะส่องดูเนี่ยนะครับ เราจะใช้เลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ บริเวณใกล้ตาของเราจะใช้เลนส์นูนนะครับ คือเวลาเราจะส่องเนี่ย เราจะต้องมาส่องดูบริเวณนี้เนี่ยที่ครูวงกลมไว้ให้ตรงเนี้ย นะครับ มาส่องดูตรงนี้นะครับอ่า คือตัวกระจกเนี่ยกระจกเว้าก็จะทำหน้าที่รวมแสงนะครับอ่าทำหน้าที่รวมแสงส่งไปจ้างกระจกราบเนี่ยอันนี้คือจะเป็นกระจกราบนะครับ กระจกเว้าเนี่ยจะรวมแสงเข้ามาปื๊บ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 รวมแสงเข้ามาบริเวณเนี้ยรวมเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะส่งไปที่กระจกราบ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้อ่ากระจกเงาราบเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะมองผ่านเลนส์ นะครับ เราก็จะมองผ่านเลนส์นูนตรงเนี้ยเข้ามา เนี่ยนะครับ มายังกระจกราบตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นนั่นเองนะครับอ่าวิธีการใช้ก็คือเราจะต้องใช้กล้องเล็งก่อนนะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้องเล็งนะครับ อันนี้ไม่ได้เขียนไว้กล้องเล็งนะครับ เล็งไปที่บริเวณดาวที่เราต้องการจะดู แล้วก็เสร็จปุ๊บแสงเนี่ยมันก็จะเข้ามานี่ใช่ไหมครับ เข้ามาเข้ามาปุ๊บไอ้เจ้าตัวกระจกละล่ามเนี่ยไอ้กระจกเว้าเนี่ยนะครับไอ้ตัวกระจกเว้าก็จะทำหน้าที่รวมแสง พอรวมแสงเสร็จปุ๊บจะส่งกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่งกลับมาที่อะไรครับ ส่งกลับมาที่ไอ้กระจกราบ นะครับ ส่งมาที่กระจกราบ แล้วเราค่อยไปมองผ่านเลนส์นูนบริเวณนี้เนี่ย คือเราไปมองผ่านบริเวณนี้ก็จะเห็นเป็น ดาวต่างๆที่เราส่องดูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงนะครับอ่าอันนี้จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้แบบถูกๆนะครับอ่าแบบถูกๆ โดยทั่วไปถ้า อ่าแต่ก่อนที่เลนส์มันยังไม่แพงเราก็ใช้ท่อ พี วี ซี ทำได้นะครับ ใช้เลนส์นูนสองอัน เลนส์นูนที่เอามาก็เอามาจากตัวแว่นขยายนะนะครับ ที่ตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง อันนี้จะแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ อุปกรณ์ก็จะหายากนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า กล้องโทรทัศน์แบบผสมนะครับ ก็คือเป็นการรวมทั้งในส่วนของ อ่า ข้อดีข้อเสียของทั้งแบบหักเหแสงแล้วก็แบบสะท้อนแสงมารวมกัน เขาบอกว่าเป็นกล้องที่ใช้ทั้งเลนส์นูนและกระจกเว้ารวมแสง เป็นกล้องโทรทัศน์ที่มีขนาดเล็ก มีความละเอียดสูง เหมาะสำหรับใช้สำรวจวัตถุขนาดเล็กนะครับ อ่า เขาบอกว่าเป็นการผสมผสานจุดเด่นของกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสง และแบบสะท้อนแสงเข้าด้วยกัน ทำให้ได้ภาพที่ อ่า ปราศจากความคลาด สีด้วยมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อดีของกล้องโทรทัศน์แบบผสมนะครับ ก็มีลักษณะการทำงานนะครับ ก็คือมีเลนส์นูนนะครับ ทำหน้าที่เป็นเลนส์ใกล้ตาขยายภาพใหญ่ขึ้น ก็คือเรามองดูจากด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกระจกเว้านะครับ ทำหน้าที่รวมแสงให้มาตกบริเวณจุดเดียวนะครับ อ่า ตรงนี้บริเวณกระจกเว้านะครับ แสงก็จะเข้ามาปึ๊บ นี่นะครับ นี่เข้ามาที่กระจกเว้าตรงนี้นะ นะครับ เนี่ยรวมแสงเข้ามาปึ๊บ แล้วก็สะท้อนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือลักษณะของกล้องโทรทัศน์แบบผสมนั่นเองนะครับ ก็จะมีสามตัว มีแบบ อ่า หักเหแสง แบบสะท้อนแสง แล้วก็มีแบบผสมนะครับ ส่วนการหาค่ากำลังขยายก็คือหาจาก อ่า ความยาวโฟกัสนะครับ ความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุหารด้วยความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้ตานั่นเองนะครับ อันนี้ อ่า ต่อไปเขาให้ดูอะไร กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล อ่า โอเค นักเรียนก็สามารถที่จะสแกนดูได้นะครับ เดี๋ยวครูจะก๊อปลิงก์ไปดูนะครับ ตรงนี้ กล้องโทรทัศน์ฮับเบิล ฮับเบิล ชื่อ วางลงเนาะ ลิงก์ที่คุณเลือก ใช่นี่ไหม อ๋อ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวครูปิดอันอื่นออกก่อนนะ อ่า มีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ กล้องโทรทัศน์ ว้าว โอ้ แยกออกมาชิ้นๆให้ดูเลยนะครับ คลิกดูได้ โอ้ นักเรียนสามารถเข้ามาดูได้เลยนะเนี่ย กล้องโทรทัศน์อากาศฮับเบิลนะครับ อ่า มีอะไรอีกนะครับ ที่เขาให้ดู อ๋อ พื้นหลังอวกาศ อ๋อ คือเราเลือกได้ มีห้องเครื่องมืออยู่บริเวณท้ายลำตรงนี้ โอ้ บริเวณด้านท้าย โอ้ ทำดีมากเลยนะครับ อจท ตัวสไลด์ตรงนี้นะครับ ช่วยให้นักเรียนเห็นลักษณะของกล้องโทรทัศน์นะ ดีมากนะครับ ของฮับเบิล เป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศตัวแรกเลยนะ ที่ส่งออกไปนอกโลกนะครับ อ่า คือมันจะทำงานอยู่นอกโลกเลยนะครับ ซึ่งจะไม่ถูกรบกวนจากชั้นบรรยากาศของ ของโลกของเรานะครับ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวไปดู intro เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าในคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โอ้ปีที่ครูเกิดเลยนะเนี่ยนะครับ สามสิบสอง ปีที่แล้ว ได้มีการปล่อยกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลนะครับ เอส เอส ที เข้าไปในวงโคจรระดับต่ำของโลก และยังคงใช้งานอยู่จวบจนถึงปัจจุบัน กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายมากที่สุด และมีขนาดใหญ่ที่สุด อีกทั้งยังมีความสำคัญยิ่งในฐานะอุปกรณ์ในการวิจัย และเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อวงการดาราศาสตร์ กล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลตั้งชื่อตามนักบินอวกาศ นามว่าเอ็ดเวิร์ด เอ็ดวินฮับเบิลนะครับ ต่อไปบอกว่าไงอีก กล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลมีกระจกที่หนา สองจุดสี่ เมตร หรือ เจ็ดจุดเก้า ฟุต อุปกรณ์หลักของกล้อง สี่ อย่างที่ใช้สำรวจในแถบพลังงานที่ใกล้กับรังสีอินฟราเรด แถบพลังงานที่มองเห็น และแถบพลังงานที่ใกล้กับรังสีอัลตราไวโอเลต วงโคจรซึ่งอยู่นอกการรบกวนของชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้กล้องอวกาศฮับเบิลสามารถจับภาพที่มีความละเอียดสูง และแสงจากพื้นหลังลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับกล้องโทรทรรศน์ที่ถ่ายจากถ่ายภาพจากบนโลกนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกว่ามันไม่มีบรรยากาศรบกวนนะครับ มันก็เลยถ่ายภาพได้ชัดเจนแล้วก็ไกลมากนะครับ มีการเสนองบประมาณสำหรับประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์อวกาศตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสองสาม และได้รับทุนสนับสนุนในคริสตศตวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งมีกำหนดการปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปีคศหนึ่งเก้าแปดสาม แต่ก็เกิดปัญหาจากความล่าช้า ปัญหาเรื่องงบประมาณ และเหตุการณ์ภัยพิบัติกระสวยอวกาศ เชลเลนเจอร์นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยกล้องโทรทรรศน์ได้รับการปล่อยขึ้นสู่อวกาศครั้งแรกในคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โอ้ ปีเดียวที่ครูเกิดเลยนะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบเขาบ้าง มีอะไรแผ่นอลูมิเนียมกั้นแสง อ๋อ มีอะไร ช่องประตู อ๋อ ช่องประตูเปิดรับแสงนะครับ เดี๋ยวปิดนี้ ช่องประตูอยู่ท่านท้ายตรงนี้นะครับ อันนี้คือ อ่า อุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ติดตั้งตามแนวแกนทัศน์ อ๋อ ตรงนี้ ต่อไปมีกั้น แผ่นกั้นรวมแสงตรงกลาง โอเค มีที่จับบนกล้อง มีอะไรอีก ห้องเก็บอุปกรณ์ โอ้ ห้องเก็บอุปกรณ์อยู่ด้านนี้ อ่า โครงสร้างแนวราบจุดโฟกัส อ๋อ โอ้ มีหลายอย่างนะเรียนมีแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องมือติดตามดาว โอเค โมดูลสนับสนุน อันนี้กล้องถ่ายภาพสนามมุมกว้างนะครับ มี มีห้องย่อย โอ้ เยอะแยะนะครับ นักเรียนลองไปคลิกดูนะครับ อันนี้หลักๆที่ส่วนมากเขาไปออกข้อสอบก็จะประมาณว่า ทำไมกล้อง อวกาศฮับเบิลนะครับ ถึง มองเห็นดาวได้ชัดเจนกว่ากล้อง โทรทัศน์บนโลกของเรานะครับ คำตอบก็คือกล้องฮับเบิลเนี่ยมันเป็นกล้องที่ลอยอยู่ในอวกาศ ทำให้ตัวกล้องเนี่ยไม่ได้ถูกรบกวนจาก บรรยากาศของโลกนั่นเองนะครับ ก็เลยได้รับแสงได้มากกว่านั่นเองนะครับ ตรงนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีกล้องโทรอวกาศโทรทัศน์อวกาศเนี่ยอีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้วนะ คือกล้องโทรทัศน์อวกาศแมกเจลแลนนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้รู้สึกเขาจะ ปลดประจำการไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังคงใช้งานอยู่เหมือนเหมือนข้อมูลที่ให้มานะครับ แต่ว่าหลักๆคือเขาเปลี่ยนไปใช้กล้องตัวใหม่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าแมกเจลแลนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเทคโนโลยีอวกาศอันต่อไปนะครับ อ่าอันนี้เป็นเรื่องของดาวเทียมนะครับ เขาบอกว่า ดาวเทียมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วส่งไปโคจรรอบโลก ซึ่งดาวเทียมมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในหลายๆด้านดังนี้ อันแรกนะครับ ด้านการสื่อสารนะครับ รับส่งคลื่นวิทยุเพื่อสื่อสารโทรคมนาคม ใช้ในการติดต่อสื่อสารในประเทศ ระหว่างประเทศ ช่วยในการควบคุมเส้นทาง และบอกตำแหน่งที่อยู่นะครับ อันนี้ด้านการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ใช้ประโยชน์ในด้านป่าไม้ การเกษตร การใช้ที่ดิน อุทกวิทยา ธรณีวิทยา สิ่งแวดล้อม และการทำแผนที่ ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ได้แก่ ดาวเทียม อ่า แลนแซท ดาวเทียม เร เรดาร์แซท ดาวเทียมอะไรนี่ เอลอส ประเทศไทยส่งดาวเทียมไทยโชตหรือดาวเทียมทีออสขึ้นไป อ๋อ อันนี้เป็นที่ ใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนมากที่ออกก็นี่ดาวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ดาวเทียมไทโชตหรือทีออสเนี่ยที่ชอบมาออกข้อสอบนะครับว่าเป็นดาวเทียมประเภทใด คำตอบก็คือดาวเทียมทีออสหรือไทโชตเนี่ยจะเป็นดาวเทียมที่ใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ต่อไปด้านทรัพยากรอากาศนะครับ ใช้ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาส่งสัญญาณภาพถ่ายอากาศมาสู่ภาคพื้นดิน ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดวงแรกที่ส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกคือดาวเทียมไทรอสหนึ่งนะครับ อันนี้บอกว่าด้านการสำรวจสมุทรศาสตร์ ใช้ดาวเทียมสำรวจสมุทรศาสตร์ทำการบันทึกข้อมูลในช่วงคลื่นไมโครเวฟ มีบทบาทด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล เช่นการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลคลื่นลมนะครับ อันนี้ เป็น ดาวเทียมที่เขาใช้ในการสำรวจนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้บอกว่า ดาวเทียม ดาวเทียมไทยคม เป็นดาวเทียมสื่อสารของไทย ปัจจุบันมีการส่งขึ้นสู่วงโคจรแล้วทั้งหมด แปด ดวงนะครับ นี่ก็คือเป็นดาวเทียมดวงที่สำคัญของไทยนะครับ ไทยคมย่อมาจากไทยคอมมูนิตี้นะครับ ก็เลยชื่อว่าไทยคม เป็นชื่อที่ ในหลวงรเก้าของเราทรงตั้งให้นั่นเองนะครับ จะมีไทยคมหนึ่ง ไทยคมสอง ไทยคมสาม คมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยของเรานะครับ ที่ได้มีดาวเทียมที่ใช้ในการสื่อสารของไทยของเราเองนะครับ ไปดูข้อต่อไปนะครับ ตรงนี้ยานอวกาศนะครับ เขาบอกว่าเป็นยานพาหนะที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินทางในอวกาศ ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้านแล้วแต่วัตถุประสงค์ เช่น การสื่อสารโทรคมนาคม อุตุนิยมวิทยา การสำรวจอวกาศ ซึ่งยานอวกาศแบ่งเป็นสองประเภท อันหนึ่งคือยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม เป็นยานอวกาศที่ประหยัดเชื้อเพลิง เป็นยานขนาดเล็ก มีมวลน้อย นิยมใช้ในการสำรวจและบุกเบิกการเดินทางระยะไกลๆ ยานอวกาศไม่มีมนุษย์ควบคุมถูกส่งไปสำรวจดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ในห้วงอวกาศนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น เป็นประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวเทียม ยานอวกาศพวกนี้นะครับ ที่เขาใช้ในการสำรวจพวกนี้จะโดยส่วนมากนะครับ เขาจะนิยมใช้พลังงานนิวเคลียร์นะครับ เพราะว่าเป็นพลังงานที่ อ่า มันใช้ได้นานนะครับ แล้วก็การเดินทางอวกาศในการเดินทางในอวกาศเนี่ยต้องใช้เวลาในการเดินทางนานมากๆนะครับ ดังนั้นต้องใช้เชื้อเพลิงที่มันมีประสิทธิภาพมากนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้บอกว่ายานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมนะครับ ก็คือเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ เนื่องจากต้องการบรรทุกมนุษย์อวกาศและสิ่งของจำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีพ การส่งยานอวกาศประเภทนี้ต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมาก โครงการในการสำรวจอวกาศมีหลายโครงการ เช่น โครงการสกายแล็บ โครงการทดสอบอพอลโลโซโซยูสนะครับ โครงการอพอลโลนะครับ โครงการเจมินีนะครับ โครงการขนส่งอวกาศนะครับ อันนี้ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นโครงการในส่วนของโครงการขนส่งอวกาศนะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่างเช่นบริษัทของอีลอน มาร์ค สเปซเอ็กซ์ แบบเนี้ยก็จะทำจัดตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาเลยทำหน้าที่เกี่ยวกับการขนส่งดาวเทียมขึ้นไปปล่อยในวงโคจรของโลกนั่นเองนะครับต่อมาเขาพูดถึงกระสวยอวกาศ กระสวยอวกาศนะครับ มีสามส่วนดังนี้ ถังเชื้อเพลิงภายนอกนะครับ ทำหน้าที่บรรทุกเชื้อเพลิงเหลว ซึ่งมีท่อลำเลียงเชื้อเพลิงไปทำการสันดาปในเครื่องยนต์นะครับ ถังเชื้อเพลิงเหลวนะครับ แล้วก็มีจรวดนะครับจรวดเชื้อเพลิงแข็งทำหน้าที่ขับดันยานขนส่งอวกาศทั้งระบบยานทะยานขึ้นไปสู่อวกาศนะครับ ต่อไปก็คือยานขนส่งอวกาศหรือกระสวยอวกาศทำหน้าที่เป็นยานอวกาศห้องทำงานของนักบินทุกบรรทุกสัมภาระที่ต้องการปล่อยในวงโคจรในอวกาศนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของกระสวยอวกาศนั่นเองที่ อ่าออกแบบขึ้นมานะครับ ต่อมามีอะไร อ๋อ นี่ชุดนักบินนะครับ นี่บอกว่าบุคคลที่เดินทางไปกับ ยานอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศแบบไหน ทั้งที่โคจรรอบโลกในระยะสูงจากพื้นราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรขึ้นไป หรือเดินทางออกไปยังตำแหน่งอื่นๆใดนอกวงโคจรของโลก นะครับ ผลกระทบต่อร่างกายของนักบินอวกาศนะครับ ก็จะมีการตอบสนองการเคลื่อนที่ของร่างกายที่ผิดปกติ อยู่ในภาวะโลหิตจาง ติดเชื้อได้ง่าย กล้ามเนื้อบริเวณต้นขาหลังจะลีบลงนะครับ เพราะว่าในอวกาศมันไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับ นะครับ มันก็เลยส่งผลต่อร่างกายเยอะ มีอะไรอีก มีความสามารถในการมองเห็นลดลง ตาเป็นต้อกระจก การเต้นของหัวใจผิดปกติ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง กระดูกเปราะและแตกง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เมื่อเราไปอาศัยอยู่ในอวกาศนั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาที่นักบินอวกาศเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาในการปฏิบัติงานบนอวกาศนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ได้ตลอดเลยนะครับ พอถึง ไปปฏิบัติงานระยะเวลาหนึ่งก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องกลับมายังพื้นโลกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กลับมาเนี่ยก็คือสภาพร่างกายเราจะไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่บนพื้นโลกของเราได้นั่นเองนะครับ ต่อไปอันนี้เขาบอกว่าโครงการสำรวจอวกาศ ความก้าวหน้าของการสำรวจอวกาศนะครับ ก็จะมี ยุคก่อนอวกาศนะครับ บอกว่าในอดีตท้องฟ้าและอวกาศเป็นสถานที่ลึกลับ การเกิดฝนพายุนั้น เกิดจากการบันดาลของเทพเจ้า ต่อมาเมื่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้น การใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดูวัตถุต่างๆบนท้องฟ้า และใช้จานรับคลื่นวิทยุจากดวงดาวต่างๆนะครับ อันนี้คือยุคก่อนที่จะมีเราก็เข้าใจว่าพวกฝนลมพายุต่างๆเกิดจากการกระทำของเทพเจ้า แต่เมื่อเรามีดาวเทียมมียานอวกาศขึ้นไปดูแล้ว เราก็พบว่าจริงๆมันก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดานั่นเองนะครับ อันนี้ยุคอวกาศบอกว่าเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพัฒนาเฟื่องฟูมากขึ้น มีการศึกษาอวกาศและประดิษฐ์ยานอวกาศเพื่อส่งไปสำรวจอวกาศ โดยสหภาพโซเวียตส่งดาวเทียมดวงแรกชื่อสปุกนิกขึ้นไปสู่อวกาศ ที่เราชอบออกข้อสอบกันว่า ดาวเทียมดวงแรกนะครับที่ใช้ในการสำรวจอวกาศคืออะไร ก็คือดาวเทียมสปุกนิกนั่นเองนะครับ เป็นของเป็นของโซเวียตนะครับ หรือของรัสเซียปัจจุบันนั่นเองนะครับ ในยุคที่เขาแข่งขันกันนะครับ โซเวียต ชนะเรื่องการแข่งขันอวกาศในการส่งดาวเทียมขึ้นไปได้เป็นดวงแรก แต่แพ้สงคราม เพราะว่า มีคนบอกว่าเอาเขาเอาเงินไปทุ่มกับการ ทำดาวเทียมดวงนี้มากเกินไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับ อันนี้บอกว่าโครงการสำรวจอวกาศประเทศไทยใช้ดาวเทียมในการสำรวจอวกาศสามระบบ คือดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ดาวเทียมสื่อสาร ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ ก็จะ มีดาวเทียมสามประเภทหลักที่ประเทศไทยเราใช้เนาะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นสถานีอวกาศนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานีอวกาศกันดีกว่า